สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมูช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิตการทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักและอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆพร้อมกับการเปิดไห้เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศีหากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของ แม่หมอพลังมูและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่นช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะพร้อมแล้วไปฟังเลยจ้าราศีพฤษภเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และเป็นที่รู้จักกันในสัญ,ญลักษณ์ของวัวชาวราศีพฤษภเป็นคนธาตุดินเป็นคนนิ่งๆและไม่โลโผลมากนัก แต่ก็ไม่ใช่คนจำพวกที่น่าเบื่อในความนิ่งเงียบของเขามีความอบอุ่นและเป็นมิตรอยู่เสมอมีความอ่อนไหวในตัวชอบความตรงไปตรงมาเปิดเผยต่อความรู้สึกของตนคบคนได้โดยไม่เลือกว่าเป็นใครคนราศีนี้มีความน่ารักและโรแมนติกและมักมีความละเอียดอ่อนในความรักชาวราศีพฤษภเป็นคนคิดมากและมีความคิดรอบคอบ หากตัดสินใจแล้วไม่มีการโลเลไม่มีการทำตัวเป็นไม้หลักปักขี้เลนออนเอ็นไปทางโน้นทีทางนี้ทีเป็นคนที่มีสติปัญญาแหลมคมรักความสงบและความเป็นระเบียบชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะดูเหนื่อยเพราะทำงานเยอะเหมือนถูกสูบพลังสมองคิดไม่หยุดใช้พลังงานใช้สายตาเยอะต้องระวังออฟฟิศซินโดม ระบบขับถ่ายจะมีปัญหาควรทานผักหรือไฟเบอร์เพิ่มคุณมีความเครียดลึกจะสะสมความเครียดแบบไม่รู้ตัวสุขภาพไม่ได้มีโรคไร้ายแรงเหนื่อยจากข้างในมากกว่าโดยพื้นฐานเป็นคนทำอะไรสุดโต่งถ้าคิดจะทำต้องทำให้สำเร็จแต่ชีวิตก็มักจะเจอปัญหาเรื่องบริวารเรื่องคนไม่จริงใจ หรือทำคุณไม่ขึ้นการใช้ชีวิตควบคุมยากและมักจะมีปัญหาด้านอารมณ์ที่เครียดสะสมมานานเวลานิ่งจะเหมือนถูกสตาฟไว้นานทำอะไรไม่ได้เลยคุณเป็นคนบ้าพลังเป็นพักๆเวลาขยันขยันมากถ้าหมดไฟก็ขี้เกียจแบบไม่มีเหตุผลชีวิตคิดแต่เรื่องเงินภาระเยอะอยากรวยอยากได้ของชิ้นใหญ่ ในหัวมีเรื่องคิดเยอะไม่เคยวางแผนแต่รู้ว่าต้องทำอะไรเหนื่อยเพราะคิดเร็วทำเร็วปากไวหงุดหงิดง่ายชีวิตตอนนี้ไม่มีอะไรที่ชอบหรืออยากทำที่สุดแค่ต้องการอยู่สบายและดูรวยไม่ชอบชีวิตลูทีนทำอะไรซ้ำๆเดิมๆรักความเป็นอิสระอยากท่องเที่ยวชอบทำงานแบบลุยๆ ภาพลักษณ์ภายนอกชีวิตดูสุขสบายแต่ชีวิตจริงต้องทำทุกอย่างทำงานหนักทำงานเพื่อเงินเพื่อการอยู่รอดคุณมักจะมีความอ่อนไหวอยู่ในห่วงอารมณ์ที่พร้อมจะดำดิ่งได้ตลอดเวลาทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจขึ้นอยู่กับความพอใจในแต่ละช่วงเวลาต้องประครับประคองสติ ควบคุมจิตใจตัวเองให้ดีอะไรที่ทำให้เหนื่อยใจทำให้ทุกใจก็ต้องปล่อยผ่านแนะนำให้ฮิวใจตัวเองก่อนสิ้นปี2566คุณมีแพลนเดินทางเข้าวัดไปทำบุญชีวิตต้องการความสงบร่มเย็นเริ่มวางแผนชีวิตระยะยาวมากขึ้นมองเห็นสัจธรรมของชีวิตทำให้ไม่อยากยึดติดแต่มีความฝัน มีสิ่งที่คิดจะทำรออยู่ข้างหน้าการใช้ชีวิตจะเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อทำให้ชีวิตดีระยะยาวอยากทิ้งอดีตหรือความวุ่นวายเพื่ออยู่กับความสุขและความรักเชื่อเรื่องของบุญกรรมมากขึ้นคุณยังคงจริงจังคิดมากเรื่องแผนชีวิตเรื่องงานในอนาคตอยากมีความก้าวหน้าทำอะไรให้สำเร็จตามเป้าหมายให้เร็วขึ้น มีโอกาสได้ปรับตำแหน่งงานยกย้ายในช่วงต้นปี2567งานจะเปลี่ยนโครงสร้างเริ่มปรับย้ายคนภายในงานจะวุ่นวายไปตามสถานการณ์แต่การเปลี่ยนแปลงจะส่งผลไปในทิศทางที่ดีสำหรับคุณเห็นเป็นรูปธรรมชัดขึ้นคนในครอบครัวเป็นปกติสุขดีชีวิตราบรื่นมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์เป็นบ้าน ที่ดินความรักคุณมักจะแสดงความรู้สึกไม่เก่งไม่ใช่คนอ่อนหวานแต่ก็ไม่ใช่คนแข็งกระด้างเก็บรายละเอียดเก่งจดจำทุกอย่างได้ดีความรักของคุณขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ว่าอยู่กับใครและสบายใจมากกว่าเพราะโดยนิสัยจะไม่ชอบให้ใครมาบังคับหรือมาทำให้อึดอัดเลยด้วยแรงบุญที่เคยทำมา ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภในวันที่16ธันวาคม2566จะเกิดโชคลาภก้อนใหญ่ดวงเปิดรับโชคมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีได้จับเงินล้านร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัวแนะนำในเวลานี้อยากรวยต้องโมนหนัก,นกดวงการเงินถึงจะดีปล่อยปลาเกินอายุจะดีหรือไว้เทพที่ช่วยเรื่องการเงิน องค์พระพิคเนตเพื่อเสริมดวงให้ปังมันทำบุญให้บ่อยขึ้นเพื่อเสริมดวงการเงินและโชคชะตาให้มีความราบรื่นมากขึ้นให้คุณพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่าฉันอยู่ในคลื่นแห่งบุญของพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขียนคำปรารถนาลงไปอย่าลืมแทนตัวเองด้วยชื่อจะช่วยให้สมหวังได้ง่ายยิ่งขึ้นและกล่าวขอบคุณหลังจากนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะพลังงานของคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาสิ่งใดที่คุณอยากได้คุณจะได้ทั้งหมดในท้ายคลิปนี้แม่หมอขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านมีชีวิตที่มั่นในบุญทานศีลภาวนาและกุศลทั้งปวงบังเกิดปัญญาเป็นเลิศมีปฏิพานไหวพริบ ทำกิจการการค้ามีกำไรการงานรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตหากรับราชการผู้บังคับบัญชาเมตตาบริวารเกื้อกูลเจริญด้วยยศเกียรติเดชอำนาจบาร,รมีมีแก้วแหวนเงินทองไหลามาเทมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีโชคลาภมีความรักสมหวังครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุข ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาสมณชีพรามและนักปราดราชบัณฑิตทั้งหลายเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีพ้นจากโพยภยัยภัยพิบัติพ้นจากราชภายัภยโจรภัยอักคีภยัยอุทกภยัยวาตภายัยแผ่นดินไหวสึนามิ พ้นจากคุณสอวิชชายาพิษมนดำพูดผีปีศาจและดาวร้ายขอบาร,รมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองประทานพรพิทักษรักษาให้สิ่งที่ตัวท่านได้อธิษฐานจงสำเร็จสำฤทธิ์ผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ การทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไปและเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้นการตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลน,นั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเองดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา